สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมออกมาเที่ยวข้างนอกบ้าง เราจะมาเรียนทำอาหารอิตาเลียนกัน ซึ่งเป็นเมนูที่คนไทยอย่างเราคุ้นเคยนั่นก็คือพิซซ่าครับ แต่พิซซ่าตัวนี้นะครับเจ้าของร้านเขาบอกมาว่าพิเศษครับ เพราะว่าหน้าของพิซซ่าเนี่ยเขามีที่มาจากเมืองที่ชื่อว่าเซนต์พอลเดอโปรวองในประเทศฝรั่งเศสนะครับฝั่งนี้ผมยังไม่เข้าใจเลยครับว่าน่าจะประกอบไปด้วยอะไรและเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วกันแล้วเดี๋ยวกลับมาทำพร้อม ๆ กันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พลอยู่กับคุณแววเจ้าของ White Story นะครับซึ่งเป็นเชฟเองด้วยครับ สวัสดีครับคุณแววครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำพิซซ่ากัน
ค่ะ
นะครับ ขั้นตอนวันนี้สิ่งแรกเลยที่เราจะทำเดี๋ยวเราจะทำอะไรก่อนครับ
ค่ะเราก็จะมีเอ่อทำแป้งก่อนนะคะแป้งพิซซ่านะคะแป้งพิซซ่าเนี่ยเราก็จะใช้แป้งขนมปังนะคะในการทำแป้งพิซซ่ามีเกลือนะคะแล้วก็มียีสต์แล้วก็มีน้ำ
ทำแป้งก่อน โอเค ครับผม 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 ครับผม
ค่ะเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ช่วยกัน
แล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็นำมาคลุกนะคะในเครื่อง
เอาคลุกเลยนะฮะ
ค่ะ คลุกแค่ให้แป้งแล้วก็ส่วนผสมเมื่อกี้ที่เราใส่เข้าไปเข้ากันเฉยๆนะคะ
ครับผม ครับ
อาจจะมีเอ่อ olive oil นิดหน่อยเพื่อให้แป้งเกิดความชุ่มชื้นนะ
ครับ ครับ
ก็ดูให้มันชุ่มๆอะนะคะ
ครับ
จากนั้นเราก็ใส่น้ำได้เลยค่ะ ที่แล้วนะคะ
พอแล้วนะครับโอเค
ค่ะ เดี๋ยวเรานำเข้าตัวโบนะคะเพื่อที่จะรอ
อ๋อ ได้ครับ
ค่ะ
ต้องคอยให้มันขึ้นเยอะไหมฮะ
ค่ะก็ สังเกตจากตานะคะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นขนาดไหนให้ขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าจากขนาดนั้นนะคะ
ครับ อือฮึ อื ม หลังจากนั้นยังไงต่อครับ
ค่ะแล้วก็จะตัดแป้งนะคะเป็นก้อนนะคะมาคลึงให้เป็นก้อนกลม
อือฮึ
เราก็
ครับ
ราดซอส
เจ้าตัวนี้ล่ะครับ
ค่ะ
อ๋อเอาไว้ด้านด้านบนอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ที่ปรุงเป็นสูตรของเฉพาะของที่ร้านนะคะ
อืม ครับ ประมาณนี้
โอเค ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องอุ่นเตาไว้ก่อนนะคะประมาณสัก
ครับ ครับ
สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบองศาเราต้องใช้ไฟร้อนๆเลยไฟแรงเพราะเราเอาเข้าไปแค่ประมาณ
ครับผมร้อนๆเลย ครับครับ
ห้าถึงเจ็ด
ฮะโอเคนะครับ
นาที ค่ะ ก็จะนำออกมานะคะ
ได้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะครับ ว่าหลังจากเข้าเตาอบแล้วจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ยครับ คุณแววครับ
อันนี้ก็สวยนะคะแค่ว่าอาจจะ
ฮะ ไม่เหมือนพิซซ่าเท่าไหร่นัก
รีดแป้งเล็ก แต่ว่าจริงๆแล้วออกมาแล้วสวยนะคะนี่แป้งกรอบ
ฮะ แต่ผมต้องถามนิดนึงครับทำไมตรงนี้มันบวมอะฮะ
เพราะว่ามันไม่มี
ครับ
คือเราอาจจะไม่ได้ใส่ชีส แล้วก็ใส่ตัวหน้าเข้าไปตรงนี้นะคะ
อืมซึ่งอันนี้เป็นไซส์ที่ขายที่ร้านเป็นประจำ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ใช่ไหมครับทำไมมันดูต่างกันขนาดนี้
<laughs>
อ่านั่นแหละครับ เดี๋ยวพลจะขอตัวไปชิมแล้ว แต่ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแวว แล้วก็ร้าน White Story มากเลยครับสำหรับคนที่อยากจะมาชิมแบบนี้บ้างนะครับเขามาอะไรยังไง
ก็ร้านนะคะ
บ้างครับ
ตั้งอยู่ที่วงเวียนพระรามห้านะคะ
ครับ
อยู่ใกล้ๆกับอนุบาลเด่นล่า
อืม
สาขาพระรามห้า
ครับ
ถนนนครอินทร์นะคะ
ครับ
ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็โทรมาถามเส้นทางได้นะคะ
หมายเลขฮะ
ที่เบอร์ ศูนย์แปดหก นะคะ หกแปดแปด สี่แปดสี่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า ห้าเจ็ดเก้าสอง ค่ะ
อ่าแล้วครับ วันนี้สนุกสนานมากครับ ขอบคุณมากนะครับคุณแววครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พลพรรค How to วันนี้เราจะมาหั่นผักในรูปแบบของจูเลียนกับแบตโทเน่นะครับ ผักทั้งสองรูปทรงมีความยาวประมาณ สอง นิ้วครับ จูเลียนจะมีหน้าตัดที่เล็กกว่า นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนแปดคูณเศษหนึ่งส่วนแปดนิ้ว ในขณะที่แบตโทเน่จะมีหน้าตัดเศษหนึ่งส่วนสี่คูณเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้ว วิธีการหั่นง่ายมากครับ พยายามหั่นผักให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมความยาว สอง นิ้วก่อนสำหรับจูเลียนเราก็หั่นให้หนาเศษหนึ่งส่วนแปดนิ้ว แต่ถ้าอยากให้เป็นแบบเบตโทเน่ก็หั่นให้หนาเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วครับ หลังจากนั้นก็ซ้อนกันหั่นอีกที แล้วคุณก็จะได้ผักแบบจูเลียนและเบตโทเน่ครับ ทาร์ตลูกแพรครับแต่เป็นทาร์ตลูกแพรที่เราทำคล้ายๆกับทาร์ตตาแตงนะครับเอาละครับลูกแพรสดตอนนี้หาซื้อง่ายนะครับจะเป็นลูกแพรของจีนของฝรั่งของอะไรก็ซื้อมาเถอะนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราค่อยๆทำไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมต้องปอกเปลือกก่อนนะฮะเราก็เนี่ยครับสูตรนี้เราจะต้องใช้แพรสดนะครับเราไม่สามารถใช้แพรที่มากับในน้ำเชื่อมแพรกระป๋องอะไรงั้นได้จะไม่เหมาะนะครับ โอเคหลังจากปอกเปลือกแล้วนะครับเราก็หั่นเขาเป็นครึ่งลูกนะฮะ แล้วก็เอาที่ควักไส้เมลอนที่ควักไส้แตงโมนะครับส่วนด้านบนนะครับที่เป็นก้านนะครับเราค่อยๆกรีดเขาออกนะฮะเอามีดกรีดเฉียงๆอย่างนี้ครับ เอาละครับเราก็จะได้แพรสองชิ้นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำทาร์ตกันครึ่งลูกนะครับก็คือหนึ่งชิ้นนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็จะใส่อันนี้นะครับโป๊ยกั๊กลงไปนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีก้าน cinnamon ด้วยนะครับ cinnamon นี่เราทุบให้เขาหักแหลกๆนิดนึงนะครับอ่าเราก็เลือกส่วนที่เป็นก้านๆนะครับเสียบกลับเข้าไปเพื่อทำให้เป็นเป็นก้านนะฮะนี่ลักษณะนี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราพักเขาไว้ก่อนนะครับส่วนที่เหลือนะครับในการทำทาร์ตนะครับเราก็ต้องมีแป้ง puff pastry ครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งแล้วก็เตรียมคาราเมลไปด้วยพร้อมๆกันผมใช้น้ำตาลคุณภาพดีนะฮะซึ่งอันนี้เป็นน้ำตาลที่เขาใช้ทำเบเกอรี่คุณสมบัติของเขาคือเขาจะเกล็ดละเอียดมากเม็ดเล็กมากนั่นก็คือเวลาที่เรามาทำขนมครับคุณผู้ชมเขาจะละลายเร็วเป็นพิเศษเลยนะครับเราใช้ทั้งหมดสี่ช้อนโต๊ะครับทาร์ตตาแตงสูตรนี้เนี่ยนะครับพลจะเอาเข้าเตาอบด้วยครับซึ่งภาชนะที่เราจะเอาเข้าเตาอบได้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องทนความร้อนกระทะใบนี้เป็นสแตนเลสที่มีโครงสร้างสามชั้นทั้งใบแล้วก็เป็นสแตนเลสคุณภาพดีนะครับด้ามจับก็เป็นสแตนเลสด้วยเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลยเวลาที่เราจะเอาไปเข้าเตาอบนะครับอ่าละครับน้ำตาลเราละลายเขานะครับด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับความร้อนที่กระจายเท่ากันทั้งกระทะเนี่ยนะครับจะทำให้คาราเมลสีเท่าๆกันดีนะฮะอันนี้แป้ง puff pastry สำเร็จรูปนะครับคุณผู้ชมซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวนี้มีขายนะครับเรานวดแป้งนะครับบนพื้นผิวเลยก็ได้นะครับที่เรียบๆที่เราสามารถนวดแป้งได้นะฮะ โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันครับท่านผู้ชมเอาให้มันหนาๆเท่าๆกันนะฮะประมาณสองมิลก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับอ่าละเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเราก็เอาลูกแพรเนี่ยนะครับคว่ำลงนี้ครับ แล้วเราก็คุมลงไปให้ทั้งลูกเนี่ยฮะให้มิดๆเลยนะครับพยายามให้แป้งเขาใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็ตัดแป้งนะครับให้เท่าๆกับชิ้นลูกแพรเลยนะฮะใหญ่กว่าเล็กน้อยได้นะครับคุมเขาให้มิดๆนะครับนะครับ เอาละครับคาราเมลของพลก็คือสีสวยแล้วนะครับคุณผู้ชมพอเขาสีสวยแล้วเราต้องหยุดความร้อนของเขานะครับโดยการที่เราใส่เนยลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับก็จะเป็นการหยุดความร้อนของคาราเมลนะครับผมปิดไฟเลยครับ หลังจากนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทำต่ออีกลูกหนึ่งนะฮะ อ่าคาราเมลของผมได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่ลูกแพรลงไปนะครับคุณผู้ชมระวังร้อนนะฮะค่อยๆคว่ำลงไปวางไปอย่างนี้เลยครับหลังจากนั้นนะครับเราโรยไอซิ่งด้านบนครับแล้วก็เข้าอบที่อุณหภูมิสองร้อยองศานะครับเราใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ นาทีครับ ปี๊ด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 สวยแล้วครับคุณผู้ชมครับเวลาที่เราใช้อย่างนี้นะครับต้องระวังนะฮะเราต้องบอกตัวเองไว้ตลอดเวลาว่ากระทะเขาร้อนนะฮะต้องหาอะไรคุมจับไว้ไม่งั้นเดี๋ยวเราลืมตอนนี้เราต้องรีบเอาตัวขนมออกมาก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวคาราเมลแข็งแล้วจะเอาออกไม่ได้ครับเอาละล่ะร้อนนะครับพยายามอย่าโดนตัวคาราเมลเพื่อกันว่าคาราเมลเขาจะแข็งเกินไปนะครับคุณผู้ชมพอเขาเย็นตัวลงเขาจะเหนียวเป็นทอฟฟี่เพราะฉะนั้นการที่เราใส่ครีมเข้าไปไม่ใช่เพื่อรสอย่างเดียวคือทำให้ไอตัวความหนาแน่นของเขาเนี่ยอ่อนลงด้วยนะครับเอาละล่ะ คาราเมลของผมนี่สวยดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาจัดจานกันเลยครับ เดี๋ยวเราทานกับวานิลาไอศครีมก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็น ทาร์ตลูกแพรในแบบฉบับของพลครับสำหรับสูตรย้อนหลังนะครับคุณผู้ชมเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม วันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ